ภาพรวมและที่มาของ Panigale V สี่ Panigale V สี่ เป็นซูเปอร์ไบค์สายสปอร์ตพรีเมียมจากค่ายดูกาติ เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด และผลิตอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน จุดเด่นสำคัญคือเป็นครั้งแรกที่ดูกาติใช้ เครื่องยนต์ V สี่ สี่ สูบวางแบบ V-Angle เก้าสิบ องศา แทนที่เครื่อง สอง สูบแบบดั้งเดิมของค่าย นับเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาซูเปอร์ไบค์ของดูกาติ ชื่อ Panigale มาจากชื่อเมือง บอโกพานิเกา ที่ตั้งโรงงานต้นตำรับของดูกาติในอิตาลี โดยรวม Panigale V สี่ ไม่ใช่แค่ รถสวยสปอร์ตราคาแพง เท่านั้น แต่เป็นการผสมผสานเทคโนโลยีจากสนามแข่ง ดี เอ็น เอ จาก MotoGP เข้ากับการใช้งานจริงบนถนนทำให้มันโดดเด่นมากในกลุ่มซูเปอร์ไบค์ สเปคหลักของ Panigale V สี่ สเปคหลักของ Panigale V สี่ รุ่นพื้นฐาน รุ่นหลัก มีดังนี้ รายการข้อมูล เครื่องยนต์แบบ สี่ สูบ Desmosedici Stradale V สี่ เก้าสิบ องศาระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรเครื่อง Displacement ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ซีซี ระบบวาล์ว ระบบจุดระเบิด สิบหก วาล์ว สี่ วาล์วต่อลูกสูบ ระบบ Desmodromic เพลาข้อเหวี่ยงหมุนสวนล้อ Counter Rotating Crankshaft เพื่อช่วยลดแรงยืดเหวี่ยงและช่วยให้ควบคุมรถง่ายในโค้ง การเปลี่ยนทิศทาง กำลังสูงสุด Power เครื่องหมายตัวหนอน สองร้อยสิบสี่ แรงม้า เอช พี ที่เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งหมื่นสามพัน รอบ นาที แรงบิด torque เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นิวตันเมตร เอ็น เอ็ม ที่เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งหมื่น รอบ นาที ระบบส่งกำลังเกียร์ หก สปีดบวกคลัตช์หลายแผ่น Wet Multiplate ขับเคลื่อนด้วยโซ่ Chain Final Drive โครงรถ เฟรม โครงอลูมิเนียม perimeter ไม่ใช่ Engine as Frame แบบรุ่นก่อน ช่วยบาลานซ์น้ำหนักและปรับจูนการควบคุมให้ดีขึ้น ระบบกันสะเทือน โช้คหน้า หลัง ด้านหน้า โช้ค Showa บี พี เอฟ แบบปรับระดับได้ ด้านหลัง สวิงอาร์มอลูมิเนียมเดี่ยวบวกโช้คซาชสำหรับรุ่นพื้นฐาน ยาง ล้อยางหน้าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบถึงสิบเจ็ด หลัง สองร้อย หกสิบถึงสิบเจ็ด ตามมาตรฐานสำหรับซูเปอร์ไบค์ เบรกดิสหน้าคู่บวกปั๊มเบรก สี่ ลูกสูบแบบเรเดียล ปกติใช้คาลิปเปอร์ Brembo และดิสเบรกหลัง หนึ่ง จานพร้อมระบบ เอ บี เอส เอ บี เอส Cornering ระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยควบคุมอื่นๆ ความจุถังน้ำมันประมาณ สิบหก ลิตร รวมสำรอง เบาะสูงประมาณ แปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร อาจแตกต่างตามรุ่น ปี น้ำหนักตัวรถ Dry Weight ไม่รวมของเหลว ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม รุ่นต่างๆ and การจำหน่ายในไทย ในประเทศไทย Panigale V สี่ มีวางขาย นำเข้า ประกอบ อย่างเป็นทางการ โดยมีหลายรุ่นให้เลือกเช่นรุ่นพื้นฐาน V สี่ รุ่น V สี่ เอส อัปเกรดช่วงล่าง อุปกรณ์ ไปจนถึงรุ่นพิเศษที่ผลิตจำนวนจำกัด ตัวอย่างราคาขายในไทย สำหรับโมเดล สองพันยี่สิบห้า รุ่นพื้นฐานเริ่มต้นที่เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งล้านหนึ่งแแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น วี สี่ เอส ราคาประมาณเครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ขึ้นกับออปชั่นช่วงล่างและอุปกรณ์เสริม สำหรับรุ่นพิเศษหรือรุ่นพรีเมียม ช่วงราคาอาจสูงกว่าและบางรุ่นอาจมีอุปกรณ์พิเศษเช่นชุดแอ c เซสซอรีชิ้นส่วนคาร์บอน ระบบกันสะเทือน เบรกอัปเกรดและอื่นๆ ความหลากหลายของรุ่นทำให้ Panigale วี สี่ เหมาะกับทั้งไบเกอร์ที่ต้องการซูเปอร์ไบค์สมรรถนะสูง และคนที่อยากเริ่มสัมผัสซูเปอร์ไบค์พรีเมียม จุดเด่น and เทคโนโลยีที่ทำให้ Panigale วี สี่ โดดเด่น หนึ่ง เครื่องยนต์ วี สี่ จากสนามแข่ง เครื่องยนต์ Desmosedici Stradale วี สี่ ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องแข่ง MotoGP การวางข้อเหวี่ยงแบบ Counter Rotating ระบบวาล์วแบบ Desmodromic การใช้บล็อก วี สี่ ทำให้สมดุลทั้งแรงม้าแรงบิดและการควบคุม สอง โครงรถอลูมิเนียมบวกการจัดวางเครื่องยนต์ที่ใหม่ แทนที่การใช้ Engine as Frame แบบรุ่นเก่า มาเป็นอลูมิเนียม Perimeter Frame พร้อมการจัดวางเครื่องเพื่อให้สวิงอาร์มอยู่กับกระบอกสูบหลัง ทำให้บาลานซ์น้ำหนักและควบคุมรถง่ายขึ้นโดยเฉพาะในโค้งและเมื่อเปลี่ยนเลนอย่างรวดเร็ว สาม ระบบอิเล็กทรอนิกส์ครบครัน มาพร้อมโหมดขับขี่หลายแบบ Street Sport Race ระบบช่วยขับขี่ทั้ง เอ บี เอส Cornering ระบบควบคุมแรงฉุด Traction Control ระบบควบคุมล้อหน้า Wheelie Control ระบบช่วยออกตัว Power Launch และฟังก์ชันอื่น ๆ ที่ทำให้ขี่ได้ปลอดภัยและมั่นใจทั้งบนถนนและในสนามแข่ง สี่ ช่วงล่าง and เบรกคุณภาพสูง โช้คหน้า Showa บี พี เอฟ ที่ปรับตั้งได้บวกสวิงอาร์มอลูมิเนียมเดี่ยวบวกเบรกหน้าคู่ Brembo Monobloc บวกระบบเบรก เอ บี เอส ที่ทันสมัยช่วยให้ Panigale วี สี่ ควบคุมดีแม้ที่ความเร็วสูงหรือในโค้งแรงๆ ห้า ดีไซน์บวกแฟริ่งแอโรไดนามิก ตัวรถออกแบบให้มีประสิทธิภาพในการลู่ลม แฟริ่งเก็บงานเรียบชิ้นส่วนโลโก้ดูคาติอยู่ตำแหน่งสวย ไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี รวมถึงเส้นสายที่ดุดันและทันสมัย เหมาะกับทั้งการใช้งานจริงและการแสดงตัวตนของผู้ขับขี่ ด้วยองค์ประกอบทั้งหมดนี้ Panigale วี สี่ จึงไม่ใช่แค่ รถแรง แต่เป็นซูเปอร์ไบค์ที่ครบเครื่อง ทั้งสมรรถนะการควบคุมการขับขี่จริงและรูปลักษณ์ ประวัติ and การพัฒนา รุ่น สองพันยี่สิบห้า เจเนเรชันล่าสุดในไทย โมเดลปี สองพันยี่สิบห้า ของ Panigale วี สี่ และ วี สี่ เอส ได้เปิดตัวในประเทศไทยโดยราคาเริ่มต้นที่เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และเครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งจุดสี่เจ็ดเก้า ล้านบาทสำหรับ วี สี่ เอส พร้อมออปชั่นช่วงล่าง อุปกรณ์พรีเมียม รุ่นใหม่นี้ถูกเรียกว่า เจเนเรชันที่ เจ็ด ของ Panigale วี สี่ โดยได้รับการปรับปรุงทั้งในด้านดีไซน์ ให้ดูสปอร์ตและแอโรไดนามิกมากขึ้น และด้านเทคนิค อุปกรณ์เช่นเครื่องยนต์ที่ได้มาตรฐาน Euro ห้าบวกสำหรับในบางประเทศ การตั้งค่าที่เหมาะสำหรับทั้งถนนและสนามแข่ง ทางผู้นำเข้าหลักในไทยมีการให้แพ็กเกจพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองช่วงเปิดตัว รวมประกันภัยชั้นหนึ่งบวก accessory แพ็กเกจเช่นชิ้นส่วนคาร์บอน ฝาครอบถังและอื่นๆ สำหรับรุ่น วี สี่ และ วี สี่ เอส เพื่อดึงดูดใจสายไบเกอร์หน้าใหม่ มือเกิด ดังนั้นถ้าคุณอยู่ในไทยณตอนนี้ Panigale วี สี่ ถือว่าเป็นซุปเปอร์ไบค์ที่จับต้องได้มากกว่าอดีตและยังคงความพรีเมียมแรงครบเครื่องแบบดูกาติ เหมาะกับใคร and ภาพรวมความรู้สึกของ Panigale วี สี่ ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบ ความเร็วแรงและความท้าทาย Panigale วี สี่ คือซุปเปอร์ไบค์ที่ตอบโจทย์สุด เครื่อง วี สี่ แรง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ครบ เบรกช่วงล่างระดับรถแข่ง ถ้าคุณเพิ่งเข้าสู่โลกของซูเปอร์ไบค์รุ่นพื้นฐานของ วี สี่ อาจเป็นทางเลือกที่ คุ้มค่า and ใช้งานได้จริง ในไทยเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้ ถ้าคุณให้ความสำคัญกับงานดีไซน์ and สไตล์ดูกาติทำออกมาได้เนียบทั้งแฟริ่งเส้นสายและรูปลักษณ์แบบรถซูเปอร์ไบค์อิตาลีแท้